เรามาดู stat แบบ ครบๆกันดีกว่าครับ ถ้าทาร่าแบบ ขอบเขตการโจมตีก็เจ็ดนะครับ Cooper ล่ะครับขอบเขตการโจมตีคือมันจะแขนสั้นนะครับ เอาติดตัวก็ไม่รู้แขนจะยาวขึ้นเปล่าแต่คือ ความถี่คือ cooldown มันก็ เฮ้ย ผมไม่เจอบอทแล้ว ในที่สุดผมเจอคนอย่างน้อยคนหนึ่ง ผมดีใจมาก เอาแมวกรีดไปแกล้งเขาก่อน เอาตัวอื่นไปโชว์ ผมได้ skin ใหม่มานะนี้ skin ใหม่ login skin A เลยนะเขาให้แจกอย่างนี้เลยเหรอ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะมาลอง กลางวัน คือมันก็ค่อนข้างเล่นยากนะครับ ตรงบันไดอ่ะ ผมเข้าใจเลยว่าไม่งั้นถ้ามันมีเยอะคือ Cooper โกงเกิน คือเอาบันไดเวลสองคือมันก็โอเคอะส่วนฝันกลางวันอาจจะแบบเอามาเสกกับดักอะ เดี๋ยว Cooper ต้องหา skin ใส่ให้แหละ ไม่ skin S เดี๋ยวผมมีสักร้อยดาวเดี๋ยวอาจจะทำสุ่มนะ ก็ต้องหาคนดูดีหน่อยนะ เฮ้ยแบบนี้แบบนี้ใหญ่แบบนี้ใหญ่โอเค มาโรเบิร์ต มัน จะเดิน เฮ้ยบอทมันเดินตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ คุณผู้ชมมันเดินตรงๆอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวผม วัด เอ้ย เป็ด มันมาบล็อกอะเป็ด เกินไปแล้วนะเจ้าบอท เบอร์สองฉันจะฆ่าแกก่อนเลย เออ วัดได้ปืนเฉย ไม่นะ เอ พี เดี๋ยวไปเข้าตรงจุดวาร์ปเรากันนะ มันจะเกราะอะไรอีกแล้วเนี่ย ผมเกลียดหนูพวกใส่เกราะอะ เปลืองตาแดงมาก เดี๋ยวขอคราฟของก่อน บอกนะว่ามีเกราะอีก มันจะเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไปผูกบนสวรรค์แป๊บนะคะ เดี๋ยวไปดูจุดที่เกิด ก็บังคับตายแล้วหนึ่ง เดี๋ยวก็ผูกแบบ ก็ผูกเร็วเลยอะ เอ้า แล้วอีกสองตัวล่ะ ไปไหนกัน เดี๋ยวไปส่งหนูกันนะ บันได
ยอดกีฬาโตมังสวัสดิ
นี่ นากาบี ตอนนี้ก็ ที่โดนจับไปหรือเปล่า อ๋อ ตัวเดียวกัน เดี๋ยวผมวาร์ปไปด้านล่างแล้วกันนะ แล้วถ้าเราวาร์ปไปอย่างนี้ เขาก็ยังเล่นกันอยู่นั้น เรายังมีออกซิเจน ก็คือหนูมันจะมีตกใจอยู่ นี่ ก็หนูโดนไปแล้วตัวหนึ่ง อ๋อ เพราะมันเร่งความเร็วใช่ไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวไปผูกนี้ก่อน เกมเร็วๆเล่นอีกยาวๆ เราสิบห้าวิ แล้วก็ ก็แต่มันนึกน้ำยาได้ไหมอะ อ๋อ มันเพิ่งขึ้นท่าเรือ เอ้า หายไปอีกแล้ว แล้วพี่นูเขาทำอะไรของเขาอะ เดี๋ยวเพื่อนก็ตายสิ โรบินฮูด นายทำอะไรของนาย เฮ้ย ดูตำแหน่ง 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 ผมไม่เห็นตำแหน่งโรบินฮูดบ่อยๆเลย เออ เขาเล่นแปลกๆนะ อีกตาหนึ่ง ก็เล่นแมวไป แบบ ไม่น่าจะไม่มีคนเล่นหนูเลยมั้ง รอถึงเวลาแล้งแล้วเราก็จะไปจัดการหนู เดี๋ยวก็จะเป็นทำแยกอีกคลิป อันนี้ก็ฝึกเล่น Cooper นิดหน่อย เร็วทำไมมันยังจับคู่ไม่ได้เลย เฮ้ยมีอะไร What ในเซิร์ฟจีนเขาขายกัน สามร้อยกว่าไม่ใช่หรอคุณผู้ชม ในเซิร์ฟจีนเขาขายกันสามร้อยกว่า ขายกันแพงมาก แบบ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ก็บอทประมาณ สามคนมั้ง ไม่รู้บอทมันเปลี่ยนกรอบรูปแล้วหรือเปล่า เฮ้ยมหานครมหานครโอเคมหานคร ก็ทอมกระบี่ก็น่าจะยังไม่ขายนะ แล้วโรบินฮูดเขา มาเยอะทำไม เดี๋ยวถ้าใครมีเซตการ์ดดีๆก็แนะนำมาหน่อยอะ ลด skill cooldown มันดีจริงๆนะ เออเมื่อไหร่จะมี skin ดีๆมาเลย เล่นเกมเร็วนะกัน เน้นเน้นเก็บเร็วๆ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เล่นยากแล้ว
A robot mouse is on
เป็นด่านนี้แบบ ผมรู้แล้ว ผมจะเก็บสองอันนี้ แล้วผมจะไปแล้ว เดี๋ยวไปที่ตรงนี้ มันหนีไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็มุดท่อไป อันนี้เพื่อขึ้นบันไดใช่ป่ะ หลอกหนูแป๊บหลอกหนูหลอกหนู แล้วก็ตรงนี้
Come chase me, dare.
เฮ้ย
A mouse.
สตองโอเค เบอร์สอง เบอร์สองครับ ผู้ชมผมจะเก็บเบอร์สองก่อนนะครับ สัญญาเป็นสัญญาเราจะเก็บเบอร์สองก่อน
The mice have picked up some cheese.
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ยไปอันนี้ไปอันนี้ไปอันนี้ บังคับตายเลยครับบังคับให้มันตาย
The mice have picked up some cheese.
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าหลุดได้เดี๋ยวก็จัดการเลย นี่ผมจะจับแต่ตัวนี้ก่อน ร้อยสิบห้าวิ ถ้ากินนมดูแบบไฮโซมาก เพื่อ
They've pushed through a wedge of cheese.
เพื่อ
They've pushed through two wedges of cheese.
เพื่อ ช่วยสิถ้ากล้าก็ช่วยสิ เอา
A mouse has been rescued.
ไม่เป็นไรผมจะไล่นักสืบก่อน ผมไม่เห็นนักสืบอะเอานักสืบ
Mice have picked up some cheese.
เดี๋ยวผมไปปลูกที่อื่นก่อน
They pushed through three wedges of cheese.
สามชี้ไม่เป็นไรแต่ผมจะฆ่านักสืบ เดี๋ยวก็ขึ้นบันไดไปนะ
Mouse has been eliminated.
โอเคนักสืบฆ่าแล้วงั้นผมก็ จัดการไปเก็บตัวอื่นต่อเลย ฮะอยู่ไหนอะ
A mouse has been rescued. The mice have picked up some cheese.
แป๊บนึงนะตัวนั้นมันไม่โดนเลยเหรอ
The mice have picked up some cheese.
ไงน่ะเกเรเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวก็ ยาวๆเลย แล้วก็วับไป ตรงนี้
A mouse has been rescued.
แล้วก็ต่อตรงนี้เลยครับคุณผู้ชม ยาวๆเลยสองเล่นสองตัวนี้ เราจะขึ้นไปช่วยรอวับไปนะครับ วับ
A mouse
เอาตัวนี้วัด เร็ว อีกยี่อีกสิบกว่าวิ เดี๋ยวก็ผูกพันอยู่แล้ว โอเค จบนะครับ อันนี้ก็เกมไวๆเลยกับ Cooper สามพันเก้าร้อยสี่นาทีกว่าเลยครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละบาย